ครับ สวัสดีครับทุกๆท่านครับ เดี๋ยวมาดูข้อที่ สามสิบแปด กันดีกว่านะครับ เดี๋ยวข้อ สามสิบแปด ดูดีๆนะฮะ โจทย์อย่างนี้นี่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆ โจทย์ข้อ สามสิบแปด นี้มันน่าสนใจยังไงหรือครับท่าน เขาว่าข้อ สามสิบแปดจุดหนึ่ง นั้นให้แรงมา สี่ร้อยห้าสิบ นิวตัน จงหาว่าครับ magnitude of the moments produced about แกน x มีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ ยังเป็นเรื่องเดิมนะฮะ ให้แรงมาและหาโมเมนต์ที่อยู่ในแนวแกนที่เราสนใจนั้นว่ามีค่าเท่ากันกับเท่าใด แต่ทุกๆท่านโปรดสังเกตให้ดีครับว่า ข้อถ้าคนไหนจะทำก่อนนะฮะ ผมอยากให้ทุกท่านสังเกตว่า ไอ้ปกติการให้มุมเทียบกับแกนเนี่ย การให้มุมเทียบกับแกนถ้าเราสมัยก่อนเนี่ย อัลฟาเบต้าแกมมาเนี่ย อัลฟาเนี่ยคือมุมที่ทำกับแกน x ต้องทำกับแกนบวกนะฮะ อัลฟาเบต้าแกมมาต้องทำจากเวกเตอร์ของแรงเข้าหาแกนบวกของแต่ละแกนนะครับ เพราะฉะนั้นทุกท่านเห็นว่ามันให้ หกสิบ มาก็จริงที่กระทำกับแนวลักษณะแกน x แต่เขาทำกับแนวที่เป็นลบ x นะครับ ลบ x นะครับ ถ้าจะทำก่อนอย่าลืมใส่เครื่องหมายลบให้เขาด้วยนะ เพราะแต่ก่อนผมบอกว่าเราใส่ไปเลย เราใส่คอสเข้าไปเลย ไม่ต้องสนใจบวกลบ เพราะว่าเดี๋ยวการบวกลบเนี่ยมันจะสะท้อนออกมาในค่าของคอสเซตาเอง แต่บังเอิญว่าข้อนี้เขาไม่ได้ทำกับแกนบวกนะครับ เตือนไว้ก่อน เตือนไว้ก่อน มาดูข้อที่สองแปลโจทย์ไว้เลยเผื่อคนไหนทำรวดเดียว แต่ผมขออนุญาตแยกเป็นสองข้อแล้วกันนะครับ จะได้แยกในการทบทวนได้ง่าย เขาบอกว่าครับไอ้ตัวที่อยู่ใน shelf A เนี่ยฮะ อยู่ในเนี้ย อยู่ในไอ้ตัว A เนี่ย หลอดนี้นะครับ provide the maximum resistance moment เท่ากับ สิบห้า นิวตันเมตร รอบแกน x ครับ จงหาว่าแรงที่มากที่สุดในการออกเนี่ยจะทำให้เท่าไหร่ ในทำให้ไอ้ตัว bucket นี้ไม่หมุน ความหมายก็คือว่าไอ้ตัวหลอดสี ไอ้ตัวหลอดนี้มีแรงเสียดทานแรงหนึ่งในการต้านทานการเคลื่อนที่นะครับ เดี๋ยวเราไปบทต่อไปเดี๋ยวจะได้เรียนรู้กันเยอะเลยล่ะเกี่ยวกับพวกนี้นะครับ ในการต้านทานการเคลื่อนที่ เขาบอกว่าการที่มันจะไม่หมุนเนี่ยมันมีแรงเสียดทานค่าหนึ่งอยู่ และมันมีแรงเสียดทานที่ต่อต้านการโมเมนต์ในลักษณะแกน x อยู่ที่ สิบห้า นิวตันเมตร คำถามคือแรงที่มีค่ามากสุดเท่ากับเท่าไหร่ ในการที่ apply ลงไปในวัสดุของเรา แล้วไม่ทำให้ bucket ตัวนี้หมุน อ่า น่าสนใจไหมล่ะ เอายังไงก็แล้วแต่ผมขอตัดไปที่ข้อ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ก่อน สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ครับทุกๆท่าน ไปพิจารณากันดูนะครับ แรงมีค่าเท่ากับ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตัน คนไหนอยากทำก่อนนะครับ ผมบอกความลับให้นะครับ YouTube นี่กดหยุด stop ได้นะนะครับ กดหยุด stop ทำก่อนนะครับ โอเคครับ ผมเริ่มเลยนะครับ ผมเริ่มเลยนะครับ ก็กดแล้วนะ ทำแล้วเรียบร้อยนะครับ ทำแล้วก็มาทบทวนกับผมอีกครั้งหนึ่งก็จะได้จำให้มันจบนะครับ ให้มันจบ ให้มันจบที่การดูนะไหนๆก็เสียเวลามาแล้ว ดังนั้นครับ ผมก็เลยไปต่อครับว่าไอ้แกนที่เราต้องการนั้นเป็นอยู่ในแกนลักษณะนี่ครับแกน x ครับ ข้อ สามสิบแปดจุดหนึ่ง นะฮะจำได้จำโจทย์ได้นะฮะหาโมเมนต์รอบแกน x ครับ ผมบอกว่าไอ้โมเมนต์รอบแกน x มันไม่มีอะไรเลยอ่ะก็โมเมนต์รอบแกน x mx มีค่าเท่ากับแกน x ก็คือเอา ux ฮะไป dot อยู่กับ r และก็ไป cross กับแรง F แต่บังเอิญว่า ux เนี่ยเรารู้ว่ามันคือ i ครับ แต่ i ต้องไป dot กันกับ r cross กันกับ F R R R ย้ำอีกทีว่า เป็นการวัดจากจุดใดๆก็ตามในแกนไปหา line of action นะครับ ไปหา line of action เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกเอาจุดที่เรานั้นหาง่าย จุดที่มันหาง่ายนะครับ ข้อนี้ก็พิเศษหน่อยก็คือ เป็นการลากครับ เป็นการลากจากจุด A นี้ไปหาแนวแกน F ผมขออนุญาตให้เป็น R ครับ R R A B ครับทุกท่าน R A B เนื่องจากจุด A เป็นจุด ศูนย์ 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 เพราะฉะนั้นแล้วหากเรายังจำได้ เราสามารถเอาจุดปลาย B นั้นมาพิจารณาเป็น position vector ได้เลย โดยครับ ไปทาง x ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตร แต่ไปทางลบ x นะครับ เลยออกมากลายเป็นลบ ศูนย์จุดหนึ่งห้า i ครับทุกท่าน แปลงเป็นเมตร แปลงเป็นเมตรนั่นเอง ไปดูฮะ ไปดูลักษณะ y ครับ วิ่งออกมาหา y นี่วิ่งออกมาเป็นบวกนะฮะ บวกเท่าไหร่ฮะ บวก ศูนย์จุดสาม ครับ ศูนย์จุดสาม แต่เป็น j นะครับทุกท่าน แล้วกับแล้วแล้วแล้ว และก็วิ่งขึ้นด้านบนเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยมิลลิเมตร หนึ่งร้อยมิลลิเมตรก็บวก ศูนย์จุดหนึ่ง แต่ต้องออกมาเป็น k นะครับ ใส่หมวกให้หน่อยนิดนึง ใส่หมวกให้เขาหน่อยนะครับ เมื่อใส่หมวกเรียบร้อยแล้ว ก็ขออนุญาตอาราธนากรอบมาตีไว้นี่ได้แล้วนะครับอ่าตัวต่อมา I เนี่ยรู้จักกันแล้วแน่นอนนะครับ ตัวต่อมาที่ผมอยากหาก็คือ F ครับ F นั้นจากการจำได้จากบทก่อนหน้านี้คือสามารถเขียนได้โดยขนาดของแรงคูณอยู่กับ unit vector ขนาดของแรงออกมาแล้วครับคือ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ จากการจำได้นะ จากการจำได้จากโจทย์ให้มานะครับ โจทย์ให้มา สี่ร้อยห้าสิบ และ unit vector นี่หาได้อย่างไร unit vector ก็เริ่มในแนวแกน x นั้นทำมุม หกสิบ องศากับแนวแกน x แต่ออกไปในทิศทางลบเลยขออนุญาตเขียนลบไปก่อนเดี๋ยวกันลืมนะครับ ลบ ลบแล้วเป็นลบเท่าไหร่ ลบ cos cos หกสิบ เอาล่ะครับ ในลักษณะแกน y ทำมุม หกสิบ องศากับแกนบวก y ก็บวก บวกกันกับ cos นะครับ หกสิบ องศา j อันนี้ i นะ แล้วก็ไปบวก ไปบวกกับ cos สี่สิบห้า ครับผม บวกกับ cos สี่สิบห้า แต่อย่าลืมนะฮะว่าออกมาในลักษณะที่เป็นแนวแกน k ครับทุกท่านครับ เมื่อออกมาลักษณะอย่างนี้แล้วครับ ออกมาลักษณะนี้แล้ว ก็พยายามเขียนเขาให้อยู่ในรูปของเราง่ายๆ เราจะได้พิจารณากันต่อ ก็กดเครื่องคิดเลขนะครับ ให้มันเรียบร้อยให้มันเสร็จสรรพ ออกมาเป็นลบครับ สอง สอง ห้า ไอ ครับ ออกมาเป็นบวกครับ สอง สอง ห้า เจ ฮะ แล้วก็ไปบวกกับ สาม หนึ่ง แปดจุดสองศูนย์ เค หน่วยออกมาเป็นนิวตันครับทุกท่าน เอาล่ะ F ได้แล้วนะครับ F ได้แล้ว I รู้ I รู้จัก R รู้จัก F รู้จัก ดังนั้นโมเมนต์รอบแกน x จะไม่เหลืออะไรล่ะฮะ เราก็รู้จักนะครับ โอเคครับ เหมือนเดิมครับ ก็ M รอบ x ก็มีค่าเท่ากับ I แล้วก็ไป dot กันกับ R แล้วก็ไป cross กันกับ F นะครับ เขียนเมตริกออกมาเป็นเมตริกง่ายๆที่พวกเรารู้จักนะครับ I ก็คือหนึ่งแหละฮะ ออกมา หนึ่งครับ ศูนย์ ศูนย์ ครับ R ล่ะครับทุกท่านครับ R ออกมาเป็นลบครับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ครับ ศูนย์จุดสาม ครับ และ ศูนย์จุดหนึ่ง ครับ เท่านั้นยังไม่พอฮะ ออกมาแรง F ล่ะฮะ หาแรง F ได้ไหมฮะ ก็หามาแล้วเนี่ยฮะ เอาละขอเลื่อนนิดหน่อยเดี๋ยวจะบังนะครับ หาแรง F ออกมาแล้วได้ออกมามีแค่ตัวเดียวเท่านั้นแหละครับทุกท่าน ก็ออกมาเป็นลบสอง สอง ห้าครับ บวกสอง สอง ห้าครับ สาม หนึ่ง แปดจุดสองศูนย์ ต่อแถวต่อหลักออกมาให้เรียบร้อย หนึ่ง ศูนย์ ครับ ลบ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดสาม ครับ เวลาเหลือนะฮะ อ่ะ ลบสอง สอง อ่ะ ลบสอง สอง ห้า แล้วก็บวกสอง สอง ห้า นะครับ คูณขึ้นเป็นลบคูณลงเป็นบวกฮะ คูณลงมีตัวเดียวนะครับ นอกนั้นเป็นศูนย์หมดเลยนี่ ศูนย์ ศูนย์ นะครับ อ่ะ คูณขึ้นนะครับ คูณขึ้นก็มีตัวเดียวฮะ นอกนั้นก็เป็นศูนย์หมดนะครับ อันนี้ก็ศูนย์ครับ อันนี้ก็ศูนย์ ดังนั้นก็เหลือแค่นี้แหละครับ ก็องค์ใดพระสัมพุทธครับ สุวิสุทธ์นะครับผม พระกรุณาครับทุกท่าน พยายามเขียนลงไปนะครับ อะไรเนี่ยนะ พยายามเขียนลงไปให้เรียบร้อยนะครับ อ่า เขาให้หาแค่แมกนิจูดนะครับ ก็ตอบแค่ค่าแมกนิจูดก็ได้ ไม่ต้องตอบเป็นติด I ติด J ติด K ก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวคูณกันให้ดูสักเล็กน้อยก็เป็น ศูนย์จุดสาม คูณกับ สามหนึ่งแปดจุดสองศูนย์ และก็ไปลบครับ กับ ศูนย์จุดหนึ่ง ฮะ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ไปคูณกับ สอง สอง ห้า เรียบร้อยแล้วครับทุกท่าน ก็ได้คำตอบมาฮะ อ่ะ คูณกับหนึ่งหน่อยละกัน บางคนว่าหนึ่งหายไปไหนนะครับ หนึ่งคูณอะไรก็ได้ตัวนั้นนะ โอเคละ โอเคละ นะครับ ข้อนี้ออกมาเลยออกมากลายเป็นนะครับ เจ็ดสิบสามจุดศูนย์ นิวตันเมตรครับ เจ เจ็ดสิบสามจุดศูนย์ นิวตันเมตร แล้วก็ตีกรอบให้เรียบร้อยครับ นี่คือคำตอบที่เราปรารถนาครับทุกท่านครับ สำหรับ สามสิบแปดจุดหนึ่ง ก็จะประมาณนี้แหละครับ ออกมาประมาณนี้ สามสิบแปดจุดสอง นี่ก็ไม่ยากอะไร เพียงแค่เขาให้ตัวนี้มานะครับ และเราก็คิดย้อนกลับไปเท่านั้นเอง เดี๋ยวไปเจอกันข้อที่ สามสิบแปดจุดสอง นะครับ มันจะได้ไม่ยาวเกินไปเนาะนะครับ เผื่อคนไหน จองโต๊ะไว้แล้วนะครับ ต้องไปสังสรรค์กับเพื่อนๆ ก็จะได้หยุดไว้เท่านี้ แล้วก็ไปสังสรรค์ก่อน พรุ่งนี้เช้าค่อยกลับมาดูกันใหม่นะครับ หรือผับปิดแล้วค่อยกลับมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าแล้วเจอกันข้อ สามสิบแปดจุดสอง ครับ สวัสดีครับ